สวัสดีครับ แนวทางหวยรัฐบาลครับ งวดวันที่ 1/10/63 เลขเด็ดของศาลตาทองครับ โค้งสุดท้ายครับ เห็นชัดๆเลยครับ 2 กับ 4 กับ 9 ครับ 20 21 24 29 4 42 43 47 49 9 90 93 92 และ 94 วิ่งนะครับ 2 กับ 4 ครับ โค้งสุดท้ายครับ เห็นจะๆเลยครับ วันนี้ไปส่องมาเป็นต้นมะขาม ข้างๆเป็นต้นมะขามนะครับ เห็นเลขชัดๆเลยครับ 21 ครับ เน้นครับ 47 วิ่ง 2 กับ 4 ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ